G'day guys and gals. Susie's showing you the disaster again. Wow, we've carted a lot of rubbish off and constantly burning, getting rid of tree remains. And the work's actually building up quicker than we can do it. But let Susie can tell you.
สวัสดีค่ะทุกท่าน เมื่อเช้านี้ทำงานช่วยลุงจร ตัดกิ่งไม้กิ่งไผ่ค่ะ เป็นวันที่2ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังต้องกำจัดอีก เพราะว่าทั้งลุงจรและสุภาลักษณ์เราก็เป็นคนสูงอายุ ก็ทำตามที่กำลังมีค่ะ เราจะไม่หักโหมลุงจรก็มีความสุขกับการขี่ ATV รอบบริเวณบ้านบริเวณสวนค่ะที่บ้านมีอยู่6ไร่กว่าค่ะคุณพ่อได้มาจับจองเมื่อปี 2518 ค่ะ ก็สุภลักษณ์ก็ไปอยู่กับลุงจรที่ออสเตรเลียได้9ปี ก็ให้เขาเช่า ก็ทำสัญญาไว้เป็นปีๆค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านที่ของคุณพ่อนี่นะคะ ได้ 11 ปีเข้ามานี่แล้วค่ะ มีชีวิตที่อยู่กับลุงจรมีชีวิตที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะลุงจรเป็นคนขยัน diligent man he look for the job เขามองหางานที่จะทำค่ะ และแกมีเครื่องมือหลายอย่างค่ะ เครื่องมือของแกต้องเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้าง perfect ต้องถูกต้องกับงานด้วยค่ะ จะใช้ปนกันไม่ได้ ต้องเป็นสเปคสเปคไป เป็นเฉพาะงานไปค่ะ จะใช้รวมกันไม่ได้ค่ะ เท่าที่สังเกตดูงานที่แกทำนะคะ แกจะต้องให้ค่อนข้างจะ 100% ค่ะ อันนี้แกก็ติดตลกค่ะลุงจรเป็นคนตลกค่ะ เป็นคน funny man ค่ะ
My back. <laughs> No.
เมื่อเช้านี้ค่ะก็ทำงานไปด้วย แล้วก็สนุกไปด้วย แกเป็นคนสนุกค่ะ ก็แกก็บอกฝากติดตามช่วยกดติดตามดูช่องวิดีโอของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Yeah, we're grateful for all the subscriptions and take care, guys. See you later. Bye.